เพื่อนๆคะ
Ja, ich bin
เดี๋ยวพามา ดู ของเก่าแก่ ตะไก่ มาทางนี้ดีกว่าถ่ายรูป เนี่ย รบสมัยโบราณ คนสมัยโบราณเขามั้ง <laughs> เนี่ยแม่ทัพ <laughs> ใหญ่ นี่เขาก็จะเป็น นะคะเพื่อน อันนี้เอเองอ๋อไม่ใช่ <laughs> นี่โจรสลัด นี่ อันนี้ค่ะ ที่มาช้อปปิ้งค่ะ ตอนนี้ก็เป็นโบสถ์ โบสถ์ที่เอเดินข้างๆเมื่อกี้ ไปทางนี้ก็ ร้านถ่ายรูปต่างๆเอ้ยไม่ใช่ ร้านขายของต่างๆค่ะฮะ ป๊อปคอร์น เนี่ยค่ะร้านขายของต่างๆ ไปต่อนะคะเพื่อนๆ เนี่ย เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะพักสักครู่ค่ะ ร้านถ่ายรูปกรอบรูปต่างๆค่ะเพื่อนเนี่ยเพื่อนๆนะคะร้านถ่ายรูปกรอบรูปต่างๆ เนี่ยค่ะ ก็เวลา เสาร์อาทิตย์มาเขาก็จะมาเดินเล่นมากินกาแฟ มาช็อปกันแต่วันอาทิตย์ห้างปิดนะคะ ทุกวันอาทิตย์ห้างจะปิดนะคะ โซนยุโรปอะค่ะแต่ว่าก็จะมี วันพิเศษวันอาทิตย์อะที่เขาเปิดแต่ว่าไม่บ่อยค่ะ
Ja, sie würde so viele Sachen machen. Ja, sag ich.
เนี่ยค่ะตัวเมืองของ Aachen What is this, Bob?
Huh? Huis der Kolen.
ไปดูลูก คอนโดมิเนียม
Nee, 25 years ago there was a minister-president, their name was Kohl.
อ๋อ
And I think they named the house like that.
อ๋อ อันเนี้ยตรงเนี้ยที่จอดรถค่ะ ดาวเซอร์แบงก์ก็คือชื่อของแบงก์
Deutsche Bank.
Deutsche Bank ก็คือ
Deutsche Bank.
Deutsche Bank ก็คือชื่อของ
Yeah.
แบงก์ของเยอรมันนะคะ เนี่ยเดี๋ยวพักสักครู่นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตรงนู้นแหละ คนเดินยังกระหนอนนั่นแหละค่ะ ตรงนู้นแหละค่ะแหล่งช็อปใหญ่มี มีช็อปมี แหล่งช็อป ทุกยี่ห้อค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเราข้ามถนนเพื่อนๆคะเห็นไหมคะเดินยังกันหนอนเลยค่ะ เนี่ยคนเดินยังกันหนอนเลย นะคะเพื่อนๆ เนี่ย Aachen เนี่ยเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเหมือนหนอนเลยค่ะ คนนะคะคนนะคะแต่ว่าเขาเดินเบียดเสียดกันนะคะเพราะเขาต้องมาช็อปกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ข้างๆก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ อ่าฮะ พี่เอเดินมาจากโบสถ์เมื่อกี้เนี่ยแบงค์ของเยอรมันเขาเนี่ยค่ะ นะคะเพื่อนๆ เนี่ยชวารอสกี้ค่ะเพื่อนๆ เอเคยซื้อจี้ ที่นี่ครั้งหนึ่ง ไปเดินเดินไปดูกันนะคะ ปั๊บ ร้านขนมปังค่ะ ค่ะ มันก็ห้างอีกห้างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะแหล่งห้างเนี่ย ข้างในก็จะเป็นเสื้อผ้า ค่ะเพื่อนๆคะนี่ก็จะเป็นเมือง Aachen เยอรมันนะคะ แล้วก็เนี่ยก็จะมีห้างต่างๆมากมายตามอยู่ใน ถ้าเป็นบ้านเราก็อยู่ในเยนในซอกอยู่ในมุมอะค่ะแล้วที่เห็นรถ ที่เขายืนเห็นรถตรงนั้นเขาเล่นดนตรีกันนะคะคือเล่นดนตรีเนี่ย เอคิดว่าเขาคงได้รับอนุญาตจากรัฐบาลแล้วค่ะถ้าเขาไม่ได้รับอนุญาตก็คงจะมาเล่นแบบนี้ไม่ได้ค่ะเนี่ยค่ะห้างต่างๆใน Aachen เยอรมันนะคะและห้างเนี้ย เอชอบเข้าไปซื้อน้ำหอมนะคะแต่ว่าเอเข้าไปแล้วอ่ะ เอจะไม่สามารถถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูได้ค่ะเพราะว่า เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปข้างในอะค่ะเอก็เลยจำเป็นจะต้อง ไม่ได้ถ่ายรูปข้างในให้เพื่อนๆแล้วก็เลยจำเป็นจะต้องปิดการถ่ายรูปไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวถ้าเอออกมาข้างนอกเมื่อไหร่เอจะถ่ายให้นะคะ ค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนๆ H&M ก็มี นะคะเดี๋ยวไปต่อตรงนั้นมันมีเพลงอ่ะเอก็ไปไม่ได้ อันนี้ก็เนี่ย เที่ยวขาย พวก เนี่ยค่ะ พักสักครู่ก่อน มาอีกแล้วค่ะ เมื่อกี้เราไปเจอตรงโบสถ์เขาย้ายที่มาเล่นตรงนี้กันอีกแล้ว เนี่ยค่ะ H&M เดี๋ยวเราไป ดูช็อป เนี่ยค่ะ ช็อปเยอรมันกับช็อปเนเธอร์แลนด์ก็อยู่ในซอกตึกแถวอย่างเงี้ยแหละค่ะไม่ได้อยู่ที่โล่งๆเหมือนบ้านเรานะคะ เนี่ยค่ะ นี้ จะเป็นพวก ขายปลา หมายถึงว่า ขายพวกอะไรนะ ของกินน่ะจะ จำพวกปลาประเภทปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ Aachen ของเยอรมันที่ติดกับฮอลแลนด์ ติดเขตมาทริกนะคะเพื่อนๆที่มันเป็นรอยต่อไปเบลเยียมบรุสเซล แล้วก็จะไป Aachen แล้วก็ จะไปเบลเยียมอีกฝั่งหนึ่งคือเมืองไลน์แล้วก็จะไป ออกไป ลักเซมเบิร์กออกไป ฝรั่งเศสออกไปสวิตได้อะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีร้าน เอ๊ก็ ไม่อยากรบกวนลุงฮันให้แกถ่ายให้อะค่ะเพราะเกรงใจแก เอ๊ก็เลยถ่ายเองเพื่อนๆก็ไม่ได้เห็นหน้าเอ เอาเห็นหน้าลุงฮันก่อน ฮัลโหล ดูหน้าตา ดูหน้าตาวันนี้เขานัดเพื่อนเขามากินข้าวที่เยอรมัน <laughs> นี่แหละค่ะ Aachen ในเมือง เยอรมันค่ะ เนี่ยค่ะช็อปก็จะมีขายเหมือนว่าเราแหละค่ะ นะคะเพื่อนๆ โอ้ถ้าจะไปถูกหน่อยก็ห้าง C&A ค่ะเพื่อนๆเนี่ย ห้างเนี้ยถูกนะคะที่ฮอลแลนด์ก็มีค่ะเยอรมันก็มีค่ะ ลุงฮันเขานัดกับเพื่อนไว้ทานข้าวตอน6 โมงเย็นที่นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เข้าไปที่แบบว่าคนเดินเยอะๆนั่นแหละ ก็เดินผ่านมาแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ไปดูฝั่งนู้นหน่อยนะ เดี๋ยวไปถามลุงฮันกัน เนี่ยค่ะเพื่อนๆ มาต่อกัน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้หน่อยนะคะ เพื่อนๆ ไปดูว่ามันเป็นอะไรตรงนั้นน่ะ ตรงโบสถ์ตรงนั้นน่ะ แป๊บนึงพักสักครู่นะคะ นี่ร้านขายกระเป๋าค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ อย่าคิดว่าไม่มี คนนอนข้างถนนนะคะ เพื่อนๆคะ มีนะคะ ไปกันต่อนะคะ เนี่ยร้านคนจีนค่ะ
Ja, ik vind het geweldig.
ขายซูชิค่ะ อันนี้ก็จะอัปเตก
Apotheek.
ก็คือว่าพวกร้านขายยา แล้วก็ ใบสั่งจากหมอค่ะ เนี่ยเอจะเดินมาดูตึกเนี่ยคือตึกอะไร
Hè?
I weet niet what is this
Ja, Pink, dat weet ik ook niet goed.
เพื่อนๆคะ เอคิดว่าเนี่ย เป็นแบบว่า โบสถ์เก่าแก่ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบว่า ที่ชม ที่ ดูอะไรนะ ในเยอรมันนะ เนี่ยมาอีกฝั่งของทางนี้ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะคะเพื่อนๆ เอพาเพื่อนๆขึ้นไปดู เนี่ยจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ ที่เอทะลุมาเดินทะลุมาเมื่อกี้ทะลุซอกเล็กๆมา ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยค่ะ เนี่ยแหล่งช็อปของ Aachen ที่เยอรมันค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆ เนี่ย ที่ว่าโบสถ์เก่าแก่ ขึ้นมาแล้วค่ะ ได้แค่นี้แล้วค่ะ เขาปิด เนี่ย คนนั้นเขาก็มาถ่ายรูปแค่นี้แล้ว เดี๋ยวเดินดูรอบก่อนนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆกับลุงฮันพาลุงฮันออกกำลังกาย เนี่ยรอบๆโบสถ์ เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย ถ่ายไกลๆกัน ให้เพื่อนๆเห็น เนี่ยค่ะ เนี่ย ฮะ เนี่ย ไปละ ไปละค่ะ โอเคไฮกัม อย่าโอเค ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe วิเชิด ด่าดมดมมิเชิด
6 uur zien we bij de kerk.
โอเค ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัว ออลแลนด์ แดนหรรษา By Pink นะคะเพื่อนๆลุงฮันออกกำลังกายเยอะมากเลยค่ะวันนี้ ขอบคุณค่ะ